สวัสดีชมด้วยนะครับ สุกาสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเอ่อเอ่อ เอ่อเอ่อเอ่ออะไรนะ อะไรนะ เอ่อ เอ่อเล่าประวัตินาคาแล้วกันนะ เล่าประวัตินาคาฉึกๆแล้วกัน อ่าเรียกนี้เลย โอเคครับ หรือว่าเรียก หรือว่าเรียกว่า โอเคเล่าประวัตินาคาแล้วกันนะครับ นาคาเนี่ยเป็นเออ นาคาเนี่ย นาคา ไม่มีอะไรจะพูดวันนี้ไม่มีอะไรจะพูด ไม่มีอะไรจะพูดอีกคือวันนี้ไม่มีอะไรจะพูด วันนี้ไม่มีเดียวอะไรจะพูดอะ ทุกคนวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ ไม่กอดวันนี้ไม่มีอะไรจะพูด เอ่ออะไรดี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  วันนี้เคยกินเยลลี่ลูกตานะครับ ใช่ เยลลี่ลูกตาครับ เยลลี่ลูกตานะครับ แต่สั่งมาจากเซเว่นเนาะ ก็ไม่อาจจะเป็นอันตรายอะไรได้นะครับ ผมว่า เพราะว่า พี่นาคาเนี่ยสั่งมาจากเซเว่นนะครับ ราคาตั้งยี่สิบบาทเนี่ย โอเคครับ แล้วต่อไปเนี่ย คุณนาคาเนี่ยก็ ก็ปากวยอีกเช่นเคยนะครับ ถึงแม้ว่า เขาเนี่ย ผู้ติดตามเยอะ เยอะมาก เยอะมาก แต่แต่ยอด ยอดเอ่อ ยอดคนกดไลค์เนี่ยน้อย นะครับ น้อยมาก ครับ ก็บอกเลยว่าไม่มีอะไรจะพูดจริงๆไม่มีอะไรจะพูดจริงๆครับทุกคน ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ จริงๆไม่มีอะไรจะพูด จริงๆบอกเลยว่าการจะทำคลิปนี้ได้โคตรนานเลย ไหนๆก็ต้องไปตัดต่ออีกโอ้ยนานมากเลย โอเคครับทุกคน ก็คุณพี่นาคาของเราเนี่ยก็ เนาะเนาะก็รู้ๆกันอะนะครับทุกคน ก็รู้ๆกันอะ ไปดูช่องเขาด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องเขากดไลค์นะครับ อย่ากด dislike นะเพราะกดไม่ได้ แล้วกดแชร์ช่องเขาให้ดู ให้ทุกคนดูนะครับ ให้เพื่อนดูนั่นแหละเออนั่นแหละให้เพื่อนดูอะ ให้เพื่อนดู ใช่ครับให้เพื่อนดู แล้วก็เอ่อ อะไร <laughs> คิดไม่ออกวันนี้ไม่มีอะไรจะพูดจริง แล้วพอดีแบบ อยากถ่ายพอดีไงก็เลยถ่าย ไม่ก็ไม่มีอะไรจะพูด ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ เอาเป็นว่าก็ จบกันแค่นี้